ดูดวงชาวราศีกุมภ์ พ้นวันที่17กันยา ดวงศัตรูลุกเป็นไฟ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงของท่านขึ้น ศัตรูลง ดวงศัตรูขึ้น ดวงท่านลงเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งนะผมมีอำนาจบุญบารมีวาสนายิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตอนนี้เขาร้อนรุ่มแล้ว ท่านก็ลองมีเงินล้านดูสิเอาเงินล้านมากองหน้าบ้านเอาไว้ศัตรูดูเนี่ย ศัตรูเป็นไงครับมือมันสั่นนะ มือมันสั่นมันเห็นแล้วมันทนไม่ได้นะ ไฟมันลุกโชนนะอยู่ในจิตใจมันแผดเผานอนไม่ได้นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ครับศัตรูนั่งร้องไห้กระจองงอแงเลยครับร้องแม่จ๋าขอตังค์ด้วยขอรวยเหมือนราศีกุมภ์ แม่จ๋า ผมไม่ต้องไปสงสารเขาครับชาวราศีกุมภ์ชาวราศีกุมภ์ตกตำแหน่งดวงชะตาอะไรตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยแปลว่าโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด ครับพอดวงเปิดเป็นไงศัตรูร้อนรุ่ม ในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนครับชาวราศีกุมภ์ท่านอย่ามาใจอ่อนนะ ครับอะไรนิดๆหน่อยหยวนหยวนนะหยวนหยวนนะคนไทยเราขี้ลืมด้วย ไม่ได้ปิดกำแพงมันเลยปิดมันให้หมด นะก่อกำแพงใหญ่ๆเลยปิดมันเลย ไฟมันลุกเลยนะมันดิ้นเลยนะเข้ามาไม่ได้เนี่ยมันหนีเข้ามาไม่ได้เนี่ยโอ้โหปากมันดีด้วยนะมันบอกไม่ต้องใช้ของไทยอ่ะไม่ต้องใช้ของไทยอ่ะ โอ้โหไม่ต้องใช้ของไทยครับผมแต่แอบกินแอบใช้ แอบหนีเข้ามาโอ้โหปากโคตรดีเลยครับผมไฟมันลุกท่านบุญกุศลวาสนาเงินมากท่านปิดกำแพงมันเลย ปิดไม่ให้มันเข้าเว้ยไม่ให้เข้าเว้ย ไม่ให้เข้าเว้ยไม่ต้องเข้า ไฟมันลุกเลยนะ ทนไม่ได้ทำยังไงดีเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านต้องจัดหนักจัดเต็มครับการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีชาวราศีกุมภ์จัดหนักจัดเต็มปิดกำแพง ครับผม ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้จะได้พบถ้วยสองถ้วยทอง สองถ้วยทองแปลว่าอะไรจะได้เจอ partner ที่ดีได้เจอเพื่อนบ้านที่ดีได้เจอคนที่ใช่เปรียบเสมือนดวงท่านนะครับผมจะได้เจอคนที่ดีเข้ามาพูดคุยเอ้ยคุยกันรู้เรื่องว่ะ เฮ้ยคุยกันรู้เรื่องว่ะเพื่อนบ้านที่ดีเฮ้ยคุยกันรู้เรื่องอะคุยกันแล้วโอ้โหมันสนิทใจกันมันมีความสุขอะ ครับผมไม่ใช่อะไรนิดหน่อยดูถูกฉันดูถูกฉัน เป็นบ้าเปล่า ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านนะครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวได้รับถ้วยทองแล้วมีความสุขแล้ว ครับผมตั้งมั่นเอาให้มันศรีวิไลเอาให้มันเจริญชาวราศีกุมภ์เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าท่านจะศรีวิไล ไม่นานไม่ช้าท่านจะศรีวิไลท่านจะมาเปรียบเรื่องเงินบอกว่าตอนนี้อาจารย์หนูไม่มีเงินจะกินแล้ว ใจเย็นๆดิเงินทองหาเมื่อไหร่ก็ได้บอกไว้ก่อนศรีวิไลเมื่อไหร่อ่ะแย่งเงินมันมาเต็มไปหมดอ่ะ บอกไว้ก่อนนะครับเมื่อศัตรูมันแพ้พ่ายก่อน นะเพราะฉะนั้นต้องแช่งมัน <laughs> แช่งมัน เราจะแช่งก็ไม่ดี เราต้องแช่งมันมันแพ้พ่ายมันทำเราก่อนอ่ะ แช่งมัน ครับผมเพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปราบศัตรูไอ้เหี้ยนเตียน ใช่ไหม ดวงมันลุกเป็นไฟก่อนครับผมให้มันแพ้พ่ายไปก่อน พอเราเป็นผู้ชนะเงินจะเข้ารับรองศรีวิไลเลย ครับผมคนไทยเราศรีวิไลเลย ครับด้วยบุญกุศลวาสนาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆจะเข้ามาเห็นไหม เห็นไหมไม่ต้องไปสงสารมันเลยไฟลุกเป็นไฟโอกาสทองเข้ามาเลยเนี่ย เห็นไหมดวงแก้วเข้ามาส่งถ้วยทองเข้ามาอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองเทวดาส่งมอบให้เลยเปิดทางสว่างให้เลย นะครับผมสมบัติใต้พิภพนะครับผมรับเข้ามาแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเข้ามาประเดประดังเนี่ย ตกตำแหน่งที่ดีเพราะฉะนั้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายขอทำนายว่าชาวราศีกุมดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ครับผมให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับท้ายคลิปชาวราศีกุมดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชาวราศีกุมภ์จะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมไปด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์ คุณอาจสังเกตตัวเองว่ามีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ปรากฏขึ้นอยู่เสมอ เหมือนกับว่าจิตใจของคุณกำลังเปิดกว้างต่อโอกาสใหม่ๆ และแนวทางที่ไม่เคยลองมาก่อน เดือนนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการปรับสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัว และความรับผิดชอบทางสังคม การวางแผนและการจัดลำดับความสำคัญจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่อาจซับซ้อนนี้ไปได้อย่างราบรื่น ด้านการงาน เดือนนี้คุณจะพบว่าตัวเองเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ และแรงขับเคลื่อนในการทำงานอย่างไม่เคยมีมาก่อน งานที่เกี่ยวข้องกับความคิดริเริ่มใหม่ๆ โครงการนวัตกรรม หรือกิจกรรมที่ต้องใช้ไอเดียสร้างสรรค์จะเหมาะสมกับคุณเป็นพิเศษ การประชุมหรือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนร่วมงาน จะทำให้คุณได้รับมุมมองใหม่ๆ ที่ช่วยขยายขอบเขตของงานไปในทิศทางที่ดี ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายงานการตลาด คุณอาจได้ไอเดียในการสร้างแคมเปญที่แปลกใหม่ และสามารถดึงดูดลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือหากคุณอยู่ในสายงานศิลปะ การนำเสนอผลงานต่อสาธารณะ อาจทำให้คุณได้รับการยอมรับ และโอกาสในการเติบโตอย่างก้าวกระโดด อย่างไรก็ตาม เดือนนี้คุณอาจต้องระวังเรื่องความสับสน หรือการตัดสินใจที่เร่งรีบ การตัดสินใจโดยไม่รอบคอบ อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน การตั้งใจฟังความคิดเห็นของคนอื่น และพิจารณาผลกระทบในระยะยาว จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมั่นคง ถ้าคุณต้องเริ่มโครงการใหม่ ควรใช้เวลาในการวางแผนให้รอบคอบ และเตรียมตัวสำหรับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้น ในด้านการเงิน เดือนนี้มีแนวโน้มที่คุณจะได้รายได้เพิ่มขึ้น จากโอกาสใหม่หรือความสามารถพิเศษของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาเช่นกัน เช่น การต้องลงทุนในอุปกรณ์ใหม่สำหรับงาน การเดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ หรือการใช้จ่ายเพื่อพัฒนาตนเอง ดังนั้นการวางแผนทางการเงินจึงเป็นสิ่งจำเป็น การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และวางแผนสำรองเงินฉุกเฉินจะช่วยลดความกังวล และสร้างความมั่นคงในระยะยาวได้ ตัวอย่างเช่น หากคุณได้รับงานพิเศษนอกเวลาหลัก การจัดสรรรายได้ส่วนนี้ให้เป็นเงินออม หรือทุนสำรองจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อต้องเจอสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้เดือนนี้ยังเหมาะกับการพิจารณาการลงทุนในระยะยาว หรือการวางแผนเพื่อเป้าหมายทางการเงินที่สำคัญ เช่น การซื้ออสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในกองทุน หรือการวางแผนเพื่อการศึกษาของบุตร หากคุณมีการติดต่อเรื่องสินเชื่อ หรือการเงินร่วมกับธนาคาร เดือนนี้ควรอ่านเอกสารอย่างละเอียด และหาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในด้านความรักสำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสด เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจพบเจอคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความสนใจใกล้เคียงกัน การสนทนาและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความใกล้ชิด หากคุณเข้าร่วมกิจกรรมสังคม หรือกลุ่มงานอดิเรกที่ชอบ โอกาสในการพบเจอคนที่เข้ากับคุณได้อย่างลงตัวก็จะสูงขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นคนที่ชอบกิจกรรมทางศิลปะ การเข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือคอร์สเรียนศิลปะ จะทำให้คุณได้พบคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน และอาจก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปได้อีก สำหรับผู้ที่มีคู่ เดือนนี้ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารและการเข้าใจซึ่งกันและกัน แม้ว่าคุณและคู่ของคุณจะรักและเข้าใจกันดีอยู่แล้ว แต่การใช้เวลาพูดคุยถึงความรู้สึก และแผนการในอนาคต จะช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคง และเติบโตไปในทิศทางที่ดี หากมีความเห็นไม่ตรงกัน ควรใช้เหตุผลและความอดทนในการแก้ไขปัญหา การสร้างกิจกรรมร่วมกัน เช่น การวางแผนท่องเที่ยวสั้นๆ หรือทำโปรเจกต์สนุกๆร่วมกัน จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ และสร้างความทรงจำดีๆ ในเดือนนี้ นอกจากความรักระหว่างคู่รักแล้ว เดือนนี้ยังเป็นโอกาสดีในการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับครอบครัว และเพื่อนสนิท การใช้เวลาร่วมกันกับคนใกล้ชิด การสนับสนุนซึ่งกันและกัน หรือการให้คำปรึกษาจะช่วยเพิ่มความอบอุ่น และความผูกพันในวงสังคมของคุณ ตัวอย่างเช่น การร่วมกิจกรรมสังคม เช่นงานเลี้ยง หรือโปรแกรมอาสาสมัคร อาจทำให้คุณได้ใกล้ชิดกับคนรอบตัวมากขึ้น และสร้างความรู้สึกพึงพอใจทางจิตใจที่คุณต้องการ ในด้านสุขภาพและการดูแลตัวเอง เดือนนี้ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและการจัดสมดุลชีวิต หากคุณทำงานหนักหรือใช้พลังสมองมากจนเกินไปอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตและร่างกายได้ การหาเวลาผ่อนคลาย เช่น การออกกำลังกายเบาๆ การทำสมาธิ หรือการเดินเล่นในธรรมชาติ จะช่วยคุณกลับมาสดชื่น และมีพลังในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ นอกจากนี้การดูแลเรื่องอาหารและน้ำดื่มก็มีความสำคัญ เพราะร่างกายของคุณอาจต้องการสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างพลังงาน และความต้านทานต่อความเครียดได้ โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุม มีโอกาสสร้างความก้าวหน้าในหลายด้าน ทั้งการงาน การเงินและความรัก ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการปรับตัว จะเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมั่นคง หากคุณสามารถวางแผนอย่างรอบคอบ และใส่ใจในรายละเอียดทั้งเรื่องงาน การเงิน และความสัมพันธ์ คุณจะพบว่าชีวิตในเดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาส ความสำเร็จ และความพึงพอใจในทุกด้าน
ดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว และความเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องงาน การเงิน และความสัมพันธ์ส่วนตัว ช่วงต้นเดือนอาจเริ่มรู้สึกถึงความไม่แน่นอนบางประการในชีวิตประจำวัน งานที่เคยเป็นระบบ อาจมีเรื่องให้ต้องปรับเปลี่ยนแผนการอย่างฉับพลัน หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องรีบตัดสินใจอย่างรวดเร็วสำหรับชาวราศีกุมที่ทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การตลาด หรือเทคโนโลยี เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์อย่างมาก การเจรจาต่อรองกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างานอาจต้องละเอียดรอบคอบ เพราะคำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถสร้างความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้งได้ง่ายสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุณอาจต้องเผชิญกับความกดดันเพิ่มขึ้น การมอบหมายงานใหม่ๆ หรือโครงการที่เข้ามาอาจต้องใช้ความรับผิดชอบสูง และอาจรู้สึกว่าตัวเองถูกจับตามองจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานมากกว่าปกติ การจัดการเวลาและการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าสามารถแบ่งงานออกเป็นขั้นตอนชัดเจน และกำหนดเวลาให้แต่ละส่วน จะช่วยลดความเครียดได้มาก ตัวอย่างเช่น การประชุมโครงการใหญ่ที่ต้องรายงานผลทุกสัปดาห์ การวางแผนล่วงหน้าและเตรียมเอกสารให้พร้อม จะช่วยให้คุณสามารถนำเสนอผลงานได้อย่างมั่นใจ และลดความกังวลสำหรับชาวราศีกุมที่ทำงานอิสระ หรือธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้มีแนวโน้มว่าคุณอาจได้รับโอกาสใหม่ๆ จากการติดต่อสัมพันธ์ หรือเครือข่ายที่คุณมี การนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้กับลูกค้าหรือพันธมิตร สามารถสร้างความประทับใจและเพิ่มรายได้ได้ แต่ข้อควรระวังคือ อย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุนหรือขยายธุรกิจใหญ่เกินไป โดยไม่ได้วิเคราะห์ข้อมูลให้รอบคอบ เพราะความเร่งรีบและความตื่นเต้นชั่วคราว อาจนำมาซึ่งความเสี่ยงทางการเงิน ด้านการเงิน เดือนนี้ชาวราศีกุมจะต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด การใช้จ่ายเพื่อความบันเทิง การเดินทางหรือการลงทุนที่ยังไม่มั่นใจ อาจทำให้กระแสเงินสดของคุณตึงตัว การวางแผนการเงินล่วงหน้า การจดบันทึกรายรับรายจ่าย และการกำหนดงบประมาณประจำสัปดาห์จะช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่กำลังคิดจะซื้อของราคาแพง หรือเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินเดือนนี้ควรชะลอไว้ก่อน และพิจารณาความจำเป็นอย่างรอบคอบ ตัวอย่างเช่น การตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ใหม่สำหรับงานหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ หากไม่ได้เร่งด่วน ควรรอให้คุณมั่นใจว่า มีงบสำรองเพียงพอเพื่อรองรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ในด้านความรัก คนโสดเดือนนี้มีโอกาสพบเจอผู้คนใหม่ๆ จากกิจกรรมสังคมหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่น แต่ความสัมพันธ์อาจเริ่มจากความสนใจทางปัญญา หรือการแลกเปลี่ยนไอเดียมากกว่าความโรแมนติกโดยตรง การสื่อสารเปิดใจและชัดเจนจะช่วยสร้างความเข้าใจและลดความสับสน ตัวอย่างเช่น การได้ร่วมโครงการกลุ่ม หรือเข้าร่วมงานสัมมนา คุณอาจพบคนที่มีความคิดคล้ายคลึงกัน ซึ่งสามารถเริ่มต้นมิตรภาพ และพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสาร และการประนีประนอม ความคาดหวังที่ไม่ชัดเจนอาจสร้างความตึงเครียดในความสัมพันธ์ การพูดคุยถึงความรู้สึกและความต้องการอย่างเปิดเผย จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจซึ่งกันและกัน ตัวอย่างเช่น คู่ของคุณอาจมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้เงิน หรือการวางแผนอนาคตที่แตกต่างจากคุณ หากไม่เปิดใจพูดคุย อาจเกิดความไม่พอใจสะสม แต่หากคุณใช้เวลาอธิบายเหตุผล และรับฟังคู่ของคุณด้วยใจเย็น จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และเป็นการเพิ่มความใกล้ชิด เดือนนี้ยังเน้นเรื่องสุขภาพจิตและความสมดุลในชีวิตประจำวัน การทำงานหนักหรือความเครียดจากการเงินและความสัมพันธ์ อาจส่งผลต่อร่างกายได้ การออกกำลังกายเบาๆ การทำสมาธิ หรือการใช้เวลาทำกิจกรรมที่คุณรัก สามารถช่วยให้จิตใจสงบ และเพิ่มพลังบวกได้ ตัวอย่างเช่น การเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือการอ่านหนังสือในช่วงเวลาว่าง จะช่วยให้คุณได้พักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้ เดือนนี้ยังเป็นเวลาที่เหมาะสมกับการทบทวนเป้าหมายส่วนตัวและวิชาชีพ การวางแผนระยะยาว การตั้งเป้าหมายชัดเจน และการประเมินความคืบหน้าในการทำงานหรือการเงิน จะช่วยให้คุณรู้ว่าควรปรับแก้ตรงไหน ตัวอย่างเช่น หากคุณมีแผนที่จะเปลี่ยนงานหรือเริ่มโครงการใหม่ การสำรวจทักษะของตัวเองและประเมินตลาดหรือความต้องการของลูกค้า เป็นสิ่งสำคัญ จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้มั่นใจและลดความเสี่ยง โดยรวมแล้ว เดือนนี้ของชาวราศีกุมเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาส การใส่ใจในรายละเอียด การวางแผนอย่างรอบคอบ และการสื่อสารอย่างชัดเจน จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น ทั้งในเรื่องงาน การเงิน และความรัก สำหรับคนโสด อาจพบโอกาสสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่มีคุณค่า ส่วนผู้ที่มีคู่ ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกัน การดูแลสุขภาพและจัดการความเครียด จะช่วยให้คุณรักษาความสมดุลในชีวิต และพร้อมรับมือกับสิ่งที่เข้ามาในเดือนนี้
ดวงชะตาราศีกุมภ์ประจำเดือนนี้ เมื่อพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง เริ่มไหลเวียนมาสู่ชาวกุมในเดือนนี้ เสมือนสายลมอ่อนๆ ที่พัดผ่านใบไผ่ สร้างเสียงกระซิบที่บอกใบ้ถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต ดวงดาวได้เรียงร้อยตัวเองในท้องฟ้า ด้วยลักษณะที่น่าสนใจ ทำให้เดือนนี้กลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาส และความท้าทายที่จะเข้ามาเคียงคู่กัน สำหรับชาวกุมแล้ว เดือนนี้จะเป็นเหมือนการได้เดินทางผ่านป่าไผ่ที่มีแสงแดดส่องผ่านใบไม้เป็นจุดๆ บางครั้งเส้นทางอาจดูไม่ชัดเจน แต่แสงสว่างก็จะส่องนำทางให้เสมอ พลังงานจากจักรวาลในเดือนนี้ จะทำให้ชาวกุมรู้สึกเหมือนมีลมหายใจใหม่เข้ามาในชีวิต ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการจะเบ่งบานเหมือนดอกไม้ที่ผลิบานในฤดูใบไม้ผลิ ด้านการงาน การเดินทางสู่จุดหมายใหม่ ในด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบตัวเองใหม่สำหรับชาวกุม เหมือนนักเดินทางที่เพิ่งได้แผนที่ใหม่ในมือ และเริ่มเห็นเส้นทางที่ไม่เคยรู้มาก่อน พลังงานจากดวงดาวจะเข้ามาช่วยเสริมความมั่นใจและความกล้าหาญในการตัดสินใจที่สำคัญ สำหรับชาวกุมที่ทำงานประจำ จะพบว่าความสามารถพิเศษของตนเอง เริ่มถูกผู้บังคับบัญชาสังเกตเห็น เหมือนเพชรที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน จนกระทั่งถูกขุดขึ้นมาแล้วเริ่มเปล่งประกาย โครงการที่เคยติดขัด อาจจะมีความคืบหน้าอย่างน่าประหลาดใจ ความคิดสร้างสรรค์ที่เคยถูกมองว่าแปลกประหลาด กลับกลายเป็นสิ่งที่ทีมงานต้องการ ยกตัวอย่างเช่น นางสาวกมลมานวัย 28 ปี ที่ทำงานในบริษัทโฆษณา เธอได้เสนอไอเดียการทำแคมเปญที่ผสมผสานเทคโนโลยีใหม่กับศิลปะพื้นบ้าน ซึ่งตอนแรกเหมือนจะเป็นความคิดที่แปลกและไม่เข้ากับกระแสหลัก แต่เมื่อเธอนำเสนอในเดือนนี้ กลับได้รับการตอบรับที่ดีมาก จนกลายเป็นโครงการใหญ่ของบริษัท สำหรับชาวกุมที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องกล้าคิดกล้าทำ เหมือนนักบินที่ต้องบินผ่านเมฆหมอก เพื่อไปให้ถึงฟ้าใส
ความเสี่ยงที่คำนวณอย่างรอบคอบจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่คุ้มค่า การขยายธุรกิจหรือการเปิดสาขาใหม่ที่เคยลังเลอยู่นาน อาจจะถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้ว อย่างไรก็ตาม ชาวกุมภ์ต้องระวังเรื่องการสื่อสารในที่ทำงาน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน อาจจะมีความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้น เหมือนเกมโทรศัพท์กระซิบที่ข้อความต้นฉบับถูกบิดเบือนไปตามทาง ให้พยายามอธิบายความคิดของตนเองให้ชัดเจน และฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยใจเปิด ด้านการเงิน กระแสเงินสดที่หลากหลาย ในด้านการเงิน เดือนนี้จะเป็นเหมือนแม่น้ำที่มีสายน้ำหลายสายมาบรรจบกัน บางสายใส บางสายขุ่น แต่โดยรวมแล้วน้ำจะไหลไปในทิศทางที่ดี ชาวกุมภ์อาจจะพบว่ารายได้ของตนเองเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้พึ่งพาแหล่งเดียวเหมือนเดิม โอกาสในการหารายได้เสริมจะเข้ามาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด เหมือนการพบเห็ดป่าในป่าที่ไม่ได้ตั้งใจจะหา ทักษะพิเศษที่ชาวกุมภ์มีอยู่ อาจจะกลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการสอนออนไลน์ การขายของทำมือ หรือการให้คำปรึกษาในสิ่งที่ตนเองชำนาญ นายอานนท์ชาวกุมวัย 35 ปี ที่เป็นวิศวกร เขาได้เริ่มทำช่อง YouTube สอนการแก้ปัญหาเทคนิคต่างๆ ในเวลาว่าง สิ่งที่เริ่มต้นแค่เป็นงานอดิเรก กลับกลายเป็นรายได้เสริมที่สำคัญในเดือนนี้ เมื่อช่องของเขาเริ่มมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับเรื่องการลงทุน ชาวกุมภ์ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน เหมือนนักดำน้ำที่ต้องตรวจสอบอุปกรณ์ให้ดีก่อนดำน้ำลงไป การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงอาจจะไม่เหมาะสมในช่วงนี้ แต่การลงทุนระยะยาวในสิ่งที่มั่นคงจะเป็นทางเลือกที่ดี การออมเงินในเดือนนี้จะเป็นไปได้ง่ายกว่าเดือนที่ผ่านมา เหมือนการปลูกต้นไผ่ที่เติบโตอย่างรวดเร็วและแข็งแรง ชาวกุมภ์จะรู้สึกมีแรงจูงใจในการวางแผนการเงินระยะยาว และอาจจะตัดสินใจเปิดบัญชีออมทรัพย์ใหม่ หรือเริ่มแผนการออมเพื่อเป้าหมายใหม่ อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน อาจจะมีการใช้จ่ายแบบฉับพลันเกิดขึ้น เหมือนฝนตกกระทันหันที่ต้องหาที่หลบ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดจะช่วยควบคุมการเงินได้ดีขึ้น ความรัก บทกวีแห่งหัวใจ สำหรับชาวกุมที่ยังโสด เดือนนี้จะเป็นเหมือนการเปิดหน้าต่างใหม่ของหัวใจ ให้แสงแดดส่องเข้ามาหลังจากที่ปิดกันอยู่นาน พลังงานด้านความรักจะไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของชาวกุมโสดอย่างอ่อนโยนแต่มั่นคง เหมือนสายน้ำใสที่ค่อยๆไหลผ่านสวนกุหลาบ ความมีเสน่ห์ของชาวกุมจะเปล่งออกมาโดยธรรมชาติ โดยไม่ต้องแสดงออกเกินความจริง เหมือนการปลูกดอกไม้ในสวนที่มีผีเสื้อบินมาเยี่ยมเยียนตลอดเวลา นางสาวปัทมาวัย 26 ปี ที่ได้รับเข้าร่วมคลาสเรียนการทำขนมเพื่อฆ่าเวลาหลังเลิกงาน ที่นั่นเธอได้พบกับชายหนุ่มที่มีความสนใจในการทำอาหารเช่นเดียวกัน จากการเป็นเพื่อนในคลาส ความสัมพันธ์ได้พัฒนาไปสู่การออกเดทนอกสถานที่เรียน และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่สวยงาม สำหรับชาวกุมโสดที่เพิ่งจบความสัมพันธ์เก่า เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาใจและการเรียนรู้จากประสบการณ์ เหมือนต้นไผ่ที่โค่นลงแล้วแต่รากยังแข็งแรงจึงสามารถงอกใหม่ได้อีกครั้ง ความเจ็บปวดจากอดีตจะค่อยๆคลายลง และเปิดพื้นที่ใจให้กับความรักใหม่ แอปพลิเคชันหาคู่หรือการนัดบอดอาจจะนำมาซึ่งความแปลกใจที่ดี แต่ชาวกุมภ์ควรใช้สัญชาตญาณในการเลือก อย่าเพิ่งตัดสินคนจากภาพลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว เหมือนการซื้อหนังสือไม่ควรตัดสินจากปกหนังสือ สำหรับชาวกุมภ์ที่มีคู่รักแล้ว เดือนนี้จะเป็นเหมือนการปลูกต้นไผ่คู่กัน รากจะแผ่ไปหากันใต้ดิน ส่วนลำต้นจะโต้ตอบกันไปมาเมื่อลมพัด ความสัมพันธ์ที่มีอยู่จะแน่นแฟ้นมากขึ้น ความเข้าใจซึ่งกันและกันจะลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในช่วงต้นเดือน คู่รักอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เหมือนเพลงที่บรรเลงไม่ลงจังหวะ แต่พระทั้งคู่พยายามฟังกัน และกัน จังหวะของความรักจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิม ความขัดแย้งเหล่านี้กลับจะทำให้ทั้งคู่เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น นายศิลปชัยและนางสาวนริสา คู่รักชาวกุมที่คบกันมา3 ปี ได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่ด้วยกันในเดือนนี้ การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่ได้ค้นพบด้านใหม่ๆของกันและกัน และรู้สึกว่าความสัมพันธ์ได้ก้าวไปสู่ระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น สำหรับคู่รักที่แต่งงานแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้าน การมีลูก หรือการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกัน เหมือนนักดนตรีสองคนที่ผสานเสียงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความฝันและเป้าหมายของทั้งคู่จะมาบรรจบกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อย่างไรก็ตาม คู่รักต้องระวังเรื่องการสื่อสารในช่วงกลางเดือน อาจจะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นง่าย เหมือนการส่งจดหมายผ่านฝนตก อักษรอาจจะเลือนลาง การพูดคุยกันตรงไปตรงมา และการรับฟังด้วยใจเปิดจะช่วยแก้ปัญหาได้ดี ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทำกิจกรรมโรแมนติกร่วมกัน การเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ หรือการนั่งดูดาวกันบนดาดฟ้าจะทำให้ความรักกลับมาหวานชื่นเหมือนน้ำผึ้งป่า ความทรงจำดีๆ ที่สร้างขึ้นในช่วงนี้จะคงอยู่ในใจไปอีกนาน การเตรียมตัวและคำแนะนำ เพื่อให้ชาวกุมสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานบวกในเดือนนี้ได้อย่างเต็มที่ ควรใส่ใจในเรื่องการดูแลสุขภาพจิตและร่างกาย เหมือนการบำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ก่อนปลูกต้นไผ่ การออกกำลังกายเบาๆ การทำสมาธิ หรือการเดินเล่นในธรรมชาติจะช่วยให้จิตใจสงบและพร้อมรับพลังงานใหม่ ปกเป็นนี้คือเครื่องแต่งกายด้วยสีฟ้า สีขาว หรือสีเงิน จะช่วยเสริมพลังและความมั่นใจ การสวมใส่เครื่องประดับที่ทำจากเงิน